ถ้าคุณเปิดมาเจอคลิปนี้นะคะ คุณกำลังจะมีบุญใหญ่หนุนนำค่ะ สิ่งที่ติดขัดจะคลี่คลาย เทวดาจะเปิดทางให้โชคลาภหล่นทับคุณแบบจังๆ แบบเต็มๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูจากไพ่กันเลยนะคะว่าโชคใหญ่จะเข้าไหมหรือจะเป็นอย่างไรแล้วก็ได้หน้าไพ่นี้นะคะ เราจะเจอ connection ที่ดีเซ็นสัญญาต่อสัญญานะคะ หรือเป็นลักษณะของการที่ มีคนแนะนำนะคะ เป็นโอกาสนะคะ เป็นผู้อุปถัมภ์ก็ได้ ที่จะเข้ามาในชีวิตนะคะ เดี๋ยวดูต่อเห็นไหมคะ ทันเกมทันแบบทุกเหตุการณ์ ต้องบอกว่า เป็นช่วงที่ สิ่งที่มันติดขัดเนี่ยจะคลี่คลายนะคะ บุญในที่นี้เป็นบุญในสิ่งที่เราทำมาเรื่อยๆนั่นแหละนะคะ สะสมสร้างคุณงามความดีมาเรื่อยๆ แล้วมันก็เป็นทรัพย์นับแสนนับล้านโอ้เยอะๆเยอะแยะมหัศจรรย์ที่จะเข้ามานะคะ คลี่คลายสิ่งที่มันเป็นความติดขัดในชีวิตเรา เทวดาเปิดทางเปิดโชคเปิดลาภแล้วค่ะ พิมพ์ 7878 รับคำทำนายดีๆนะคะ